สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนี่คือช่วงเวลาของการรายงานข่าวท้องถิ่นกับ NCTV Cable TV คนราดิฉันสกาดลพรหมจันทร์รับหน้าที่รายงานนะคะประจำวันนี้ค่ะวันศุกร์ที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 ซึ่งในช่วงท้ายรายการนะคะคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกในการตอบคำถามเพื่อชิงรางวัลเสื้อยืดจาก NCTV Channel ได้ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกสำหรับวันนี้กันเลยนะคะที่การจัดโครงการน้ำใจไทยเพื่อพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ทางหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือร่วมกับกองทัพอากาศและสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 มูลนิธิครอบครัวข่าว 3 ร่วมกันจัดขึ้นในวันนี้ที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้ค่ายจุฬาภรณ์กองทัพเรือโดยภายในงานนะคะก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายค่ะโดยเฉพาะกิจกรรมจากดาราที่มาร่วมในการเรียกรอยยิ้มนะคะของคนในพื้นที่ซึ่งก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
วันนี้เวลา 11 นาฬิกาที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือค่ายจุฬาภรณ์จังหวัดนราธิวาสทางหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือร่วมกับกองทัพอากาศและสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 มูลนิธิครอบครัวข่าว 3 ร่วมกันจัดโครงการน้ำใจไทยเพื่อพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อช่วยเหลือและให้โอกาสแก่เยาวชนและประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในการเสริมสร้างความสุขซึ่งจะนำมาสู่การเสริมสร้างความรักความสามัคคีโดยมีนาวาเอกสมเกียรติผลประยูรผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้กองทัพเรือให้การต้อนรับร่วมด้วยพลตำรวจโทไพฑูรย์ชูชัยยะผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นายอภินันท์พุทธานุวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสทีมคณะบริหารจากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 และเหล่ากองทัพผู้จัดละครนักแสดงชื่อดังอาทิอเล็กธีรเดชเมธาวรายุทธเต๋าสมชายเข็มกลัดไก่วรายุทธมิลินทจินดารวมถึงสาวงามจากเวทีมิสไทยแลนด์เวิลด์ 2013 กว่า 30 ชีวิตที่เดินทางมาร่วมสมทบสร้างความสนุกในการจัดงานครั้งนี้ด้วยสำหรับการจัดโครงการน้ำใจไทยเพื่อพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้ถือเป็นการต่อยอดการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้ภายใต้แนวคิดเราทำท่านช่วยเติมท่านทำเราช่วยเติมซึ่งมีกิจกรรมการมอบจักรยานเพื่อการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 1,130 คันมอบให้กับน้องๆนักเรียนจาก 8 อำเภอของจังหวัดนราธิวาสจำนวน 900 คนที่ได้รับการคัดเลือกเพื่อช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่ครอบครัวมีฐานะยากจนและประสบปัญหาในการเดินทางไปโรงเรียนกิจกรรมมอบอุปกรณ์การกีฬานอกจากนี้ยังมีกิจกรรมมอบทุนช่วยเหลือครอบครัวครูที่ประสบปัญหาเหตุการณ์ความไม่สงบรวมเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า 5 ล้านบาทและกิจกรรมที่หน่วยงานต่างๆร่วมสนับสนุนผ่านมูลนิธิครอบครัวข่าว 3 เช่นกิจกรรมแว่นตาผู้สูงอายุกิจกรรมศิลปินดาราให้กำลังใจชาวใต้ ด้านนายประสานมาลีนนท์รองประธานกรรมการบริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 กล่าวในระหว่างทักทายพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยกล่าวถึงการมอบจักรยานและร่วมทำกิจกรรมของมูลนิธิครอบครัวข่าว 3 และองค์กรต่างๆ นอกจากจะช่วยสร้างกำลังใจแล้ว ยังถือเป็นการแสดงออกถึงความห่วงใยให้กับคณะครู นักเรียน และประชาชน เพื่อหวังให้ทุกคนมีรอยยิ้ม โดยระบุว่ารอยยิ้มของคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จะถือเป็นความสำเร็จของการจัดงาน